เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับเซลเจนจัดให้แล้วนะครับ วันนี้มาปล่อยรถให้กับพี่ชายที่น่ารักมากๆนะครับ ลูกค้านะครับไม่เคยเห็นรถเลยนะครับ มาจากต่างจังหวัดนะครับ มาจาก ที่สูงนะฮะจังหวัดเลย เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ว่ามาจากไหนซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วรถชอบไหมนะครับ สวัสดีครับพี่แก่นครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่แก่นวันนี้มาสู่ขอรถอะไรครับ
Civic เอฟ ซี
เอฟ ซี
พันแปด
นะฮะ รถสวยไหม
สวยครับสวยรถสวย
ครับ พี่แก่นรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
ผมดูตามสื่อโซเชียล YouTube
อืมอืม
ติ๊กติ๊ก
ครับผม
ก็ติดตามมานาน
อ๋อติด TikTok ด้วย YouTube ด้วยนะครับครับผมจ้องคันนี้ไว้แล้วแต่แรก
ครับผมครับครับ ใช่ครับ
ดันมีรถสวยๆโผล่มาคู่กันอีกนะครับ
ใช่ครับ
อย่างว่าครับรถที่นี่สวยทุกคันนะครับทำให้ลูกค้าแกว่งหลายคนเลยนะครับ ว่าคันนี้ก็อยากได้คันนี้ก็อยากได้ ก็ไม่รู้จะเอาคันไหน ท้ายสุดมาตกลงปรงใจ ก็เลือกเจ้า Civic เอฟ ซี คันงามคันนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่นี่เรารับประกันเลยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวนซากถูกทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางได้ทั้งสิ้น ที่สำคัญโอนได้ทุกคันนะครับเต็นท์นี้มีเลขทะเบียนตัวจริงนะครับ ขอดูได้จากเซลล์ทุก ๆ ท่านเลยนะครับ และคันนี้เข้ารายการล่ารถสวยให้เลยนะครับหนึ่งไมล์น้อยสองสีจัดสามประวัติครบสี่มือเดียวห้างห้ารับประกันให้ หนึ่ง ปี หรือ หมื่น กิโลเลยนะครับผมกับเจ้า Civic เอฟ ซี คันนี้ อ่ะนะครับ พี่แก่น รถสวยไหม
สวยครับสวยสวย
ชอบไหม
ชอบถูกใจ
ผมอยากให้พี่แก่นให้ลูกค้าท่านต่อไปที่จะมาซื้อรถบ้านคุณชวลิตหน่อยครับ
ท่านใดที่มีโอกาสที่จะเลือกหารถสวยๆเป็นรถมือสองสวยๆสักคันสภาพดีๆ เชิญได้ที่บ้านรถบ้านคุณชวลิตครับ
อืม รถเลือกมหาศาล
เยอะแยะเลย
โอ้โห
โอ้เขวเกือบเขวเกือบเขว
ที่นี่ไม่เนาะ หัวเขวใช่ไหมรถมันไม่น้อยๆทั้งนั้นนะครับแล้วรถมันแบบโอ้โหฉ่ำเข้าตาโอเคครับยังไงก็ขอบคุณพี่แก่นมากๆนะครับขอให้
ครับผมครับ
รถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกลับจังหวัดเลยกลับเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่เลยนะไปถึงเลยนะไม่เลยนะ <laughs> โอเคขอบคุณพี่แก่นมากๆครับขอให้รถเจ้า
<laughs> ครับผมครับครับ
Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับอยู่เป็นคู่บุญนะครับแล้วก็ให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมา
โอ้สา
ที่สำคัญปลอดภัยแคล้วคลาดทุกประการด้วยเถิดสาธุ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ชอบรถสไตล์ไหน segment ไหนทักมาครับจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์มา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 เจนจัดให้คนนี้ดูแลให้เป็นพิเศษครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ